หลุดจากวงในพระนางคู่นี้เริ่มคุยๆกันแถมมีไปเที่ยวร่วมแก๊งกันด้วย หลังจากถูกจับตามองว่าเลิกกันแล้วระหว่างนางเอกสาวช่องวัน เพิร์ธวีริณฐ์สรา ตั้งกิจสุวานิช และดาราหนุ่มสุดฮอตแม็กรัชตะพิเชษฐโชติหลังสาวเพิร์ธมีข่าวกับทอยปฐมพงษ์เรือนใจดี ที่ชาวเน็ตหลายคนสังเกตเห็นว่าเลิกติดตามอินสตาแกรมกันแล้ว ในขณะที่คุณแม่ของสาวเพิร์ธยังติดตามไอจีหนุ่มแม็กอยู่ ล่าสุดเพจข่าวบันเทิงช่อง 8 เผยว่า เฉลย คู่รักดารา unfollow คือคู่นี้หลังจากเจ๊มอย 108 ออกมาโพสต์ลอยว่า unfollow กันอาจไม่ได้แปลว่าเลิกอะมั้งเนอะ ก็แค่สนิทหนุ่มหน้าละมุนแค่นั้นเอง ทีมข่าวบันเทิงช่อง 8 ไปส่องคอมเมนต์ชาวเน็ตแล้วตามไปสืบเห็นคู่รักวัยหวานอย่างเพิร์ธนางเอกช่องดัง กับแฟน แม็กกี้รัชตะเขา unfollow กันจริง ซึ่งยังไม่รู้เพราะสาเหตุอะไรคนเมาส์กันหนักว่าเหตุเพราะ เพิร์ธไปกิ๊กหนุ่มร่วมช่องกับทอยปฐมพงษ์เป็นเรื่องจริง หลังจากที่มีคนเห็นว่าทอยเพิร์ธควงกันไปวัดทำบุญวงในกว่า ว่ากันว่าสองคนนี้เพิ่งเริ่มคุยกันจ้าและมีไปยิงปืน เที่ยวพัทยาเป็นกลุ่มแก๊งมาแล้ว